งานเหล็กประดับทั้งหมดเราใช้บริการของร้านเสาอลอย ตรงสถานีรถไฟจิระ จากการสืบประวัติอายุร้านมากกว่า 30 ปี โดยช่างฝีมือชำนาญงาน เราจึงได้ลวดลายอิตาลีที่สวยงาม เพื่อทำให้ภาพรวมของบ้าน ดูมีคุณค่า หรูหรา ดึงดูดผู้ที่เป็นเจ้าของและผู้ที่พบเห็น ถึงแม้ว่าราคาจะสูง แต่ทางทีมงานคิดว่าถ้าเราไม่เอาใส่เข้าไป บ้านราคานี้ก็ยากที่จะได้ครอบครองลวดลายของเหล็กอิตาลีที่ทรงคุณค่า ต่อไปนี้บ้านของเราก็จะไม่ได้แค่อยู่อาศัยอย่างเดียว ด้วยงานสถาปัตย์ต่างๆ ที่เราตกแต่งเข้าไปทำให้บ้านดูมีเอกลักษณ์ สามารถถ่ายรูปโชว์เพื่อนๆ และญาติมิตรได้ พอเราเข้ามาอยู่อาศัย ก็เหมือนกับว่าเราได้อยู่ในห้องสูทโรงแรม เป็นบ้านที่ทรงคุณค่า และจะอยู่กับเราตลอดไป